สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์ประดิษฐ์และนางอุบลศรีเชี่ยวสกุล วันนี้เวลา 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์ประดิษฐ์เชี่ยวสกุลณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคไตวายระยะสุดท้ายเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2554 สิริอายุ 98 ปี ศาสตราจารย์ประดิษฐ์เชี่ยวสกุลเกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2456 เป็นบุตรของนายโป๊ะและนางอินเชี่ยวสกุลสำเร็จการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเคมีรุ่นแรกจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและได้ศึกษาต่อวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาเคมีจากมหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์รวมทั้งวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาเดียวกันจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐอเมริกา โดยเป็นนักวิทยาศาสตร์ไทยและชนต่างชาติคนแรกที่สหรัฐอเมริกาอนุญาตให้เข้ารับการฝึกอบรมในการใช้ปรมาณูกัมมันตรังสีรุ่นที่ 32 ทั้งนี้เริ่มรับราชการในตำแหน่งนักเคมีผู้ช่วยกรมวิทยาศาสตร์กระทรวงพาณิชย์และมีความเจริญก้าวหน้าตามลำดับโดยได้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิเลขาธิการสภาวิจัยแห่งชาติสำนักนายกรัฐมนตรีกรรมการบริหารสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์แห่งประเทศไทยรวมทั้งยังอุทิศตนช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดทั้งเป็นประธานมูลนิธิส่งเสริมสุขภาพและเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและช่วยสร้างสรรค์สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยก่อให้เกิดคุณประโยชน์แก่วงการวิจัยของชาติโดยได้รับโล่เกียรติคุณในฐานะบุคคลตัวอย่างของผู้บุกเบิกพัฒนางานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกทั้งยังได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลดีเด่นของชาติสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเมื่อปี 2554 ต่อจากนั้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนางอุบลศรีเชี่ยวสกุล ซึ่งเป็นภรรยาของศาสตราจารย์ประดิษฐ์เชี่ยวสกุล โดยมีบุตรด้วยกัน1คน นางอุบลศรีเป็นบุตรีของหลวงสิริอัคนีการหรือสูตรปาลสิริ และนางเยี่ยมหัตถพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2496 สำเร็จการศึกษาเภสัชศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นเข้ารับราชการที่กระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์แห่งประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันคือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย มีผลงานดีเด่นคือเป็นผู้บุกเบิกการวิจัย การผลิตกะทิสำเร็จรูป และการใช้ประโยชน์วัสดุเหลือทิ้งจากส่วนอื่นของมะพร้าว จนสามารถจัดตั้งโรงงานกึ่งนำทาง และพัฒนาให้หน่วยงานเอกชนพัฒนาเป็นโรงงานผลิตกะทิสำเร็จรูปบรรจุในถุงพลาสติก และกระป๋องได้เป็นแห่งแรกของประเทศไทย นางอุบลศรีเชี่ยวสกุลถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งตับ เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2555 สิริอายุ 85 ปี
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและทรงเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดสกลนคร วันนี้เวลา 13:59 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังโรงเรียนบ้านหนองไห่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวที่โปรดให้ไปออกหน่วยร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและด้านทันตกรรมแก่ประชาชนที่เจ็บป่วย โอกาสนี้พระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการอนุกรรมการเข็มเครื่องหมายพอสวและเข็มพระนามาภิไธยสว แก่อนุกรรมการและอาสาสมัครตลอดจนพระราชทานสิ่งของแก่ผู้แทนนักเรียน ครูและผู้แทนชาวบ้าน และทรงเยี่ยมราษฎรพร้อมกับพระราชทานของเล่นแก่เด็กที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึง โดยบ้านหนองไฮมีประชาชนอาศัย 82 หลังคาเรือนจำนวน 398 คนประกอบอาชีพทำไร่ทำนา ส่วนใหญ่มีฐานะยากจนหมู่บ้านอยู่ห่างจากโรงพยาบาลประจำอำเภอคือ โรงพยาบาลพังโคนประมาณ 20 กิโลเมตรและห่างจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 2 กิโลเมตร ในการออกหน่วยวันนี้มีประชาชนบ้านหนองไฮและใกล้เคียงไปรับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป 282 คน และด้านทันตกรรม 112 คนอีกทั้งนำสัตว์เลี้ยงที่ป่วยไปตรวจรักษากับคณะสัตวแพทย์อาสาด้วย ในการนี้ทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้าจำนวน 10 รายซึ่งเป็นโรคที่ต้องรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอาทิ โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดมะเร็งปากมดลูกโรคแพ้ภูมิตนเองและโรคโลหิตจางเป็นต้น โดยทรงมีพระวินิจฉัยร่วมกับคณะแพทย์ก่อนที่จะมีพระดำริให้ส่งตัวไปรักษายังโรงพยาบาล พร้อมพระราชทานเงินเป็นค่าเดินทาง สร้างความซาบซึ้งแก่ผู้ป่วยและญาติเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวประจำจังหวัดสกลนครเฝ้า โดยเป็นจังหวัดหน่วยแพทย์อาสาลำดับที่ 7 ดำเนินงานมาครบ 43 ปี มีแพทย์เจ้าหน้าที่และอาสาสมัคร 1,769 คน โอกาสนี้ได้มีพระดำรัสเกี่ยวกับการทำงานของพอสวให้มุ่งมั่นทำงานเพื่อสังคม และมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
คืออยากให้ทุกคนมี ความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ อันนี้ทางศาสนาพุทธ ถือมาก โดยเฉพาะ ความกตัญญูต่อบุพการี หลวงตาท่านเน้นมาก สำหรับตอนข้าพเจ้าอยู่กับท่าน ท่านถือว่า ต้องมีความกตัญญูต่อบุพการี และต้องมีความกตัญญู ต่อแผ่นดินเกิด คือประเทศไทย เพราะว่าแผ่นดินนี้ ให้ที่อยู่อาศัยแก่เรา ให้ความเป็นไทยแก่เรา
มูลนิธิพระดาบสจัดโครงการพระดาบสสัญจรครั้งที่ 80 นำสิ่งของพระราชทานไปช่วยเหลือประชาชนที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เวลา 9:30 น.ที่หอประชุมโรงเรียนผักไหมวิทยานุกูล ตำบลผักไหม อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี กรรมการมูลนิธิพระดาบส พร้อมด้วยคณะข้าราชการสำนักราชเลขาธิการ คณะราชการสำนักพระราชวัง และคณะเจ้าหน้าที่มูลนิธิพระดาบสนำสิ่งของพระราชทานตามโครงการพระดาบสสัญจรครั้งที่ 80 ประกอบด้วยถุงพระราชทานจำนวน 200 ถุง รถเข็นผู้พิการ ไม้เท้าสำหรับผู้สูงอายุ และอุปกรณ์ทางการศึกษา ไปมอบให้แก่ชาวอำเภอห้วยทับทัน พร้อมทั้งมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ที่ผ่านการอบรมความรู้และฝึกทักษะในการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรกลการเกษตร และการอบรมหลักสูตรปุ๋ยสั่งตัดเพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มุ่งให้บริการความรู้และทักษะการซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลการเกษตร เป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม และเพิ่มพูนทักษะแก่ศิษย์พระดาบส นอกจากนี้ยังจัดหน่วยให้บริการทางการแพทย์และสุขภาพแก่ประชาชน
ผู้แทนพระองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นประธานในพิธีทำบุญรำลึก 9 ปีคุณพุ่มเจนเซ่น วันนี้เวลา 9 นาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโปรดให้นายมนัสโนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน มูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์เป็นผู้แทนพระองค์ ในพิธีทำบุญรำลึก 9 ปีคุณพุ่มเจนเซ่นณวัดอินทรวิหาร พร้อมทั้งอัญเชิญผ้าไตรพระราชทานถวายแด่พระโสพลธรรมวงศ์เจ้าคุณน้อย ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอินทรวิหารเนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล 40 ปี พร้อมกันนี้ได้มอบทุนการศึกษาพระราชทานจำนวน 41 ทุนแก่พระภิกษุสามเณรนักเรียนนักศึกษา เพื่ออุทิศเป็นกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นด้วย
ผู้แทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติภูมิภาคเอเชียกลางครั้งที่ 6 วันนี้เวลา 15 นาฬิกา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุโปรดให้พันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตวดีจุลานนท์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติภูมิภาคเอเชียกลางครั้งที่ 6 ณ โรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งสมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งเป็นองค์กรตัวแทนของแพทย์สตรีระดับชาติในฐานะภาคีสมาชิกของสภาแพทย์สตรีนานาชาติจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 ตุลาคมนี้ภายใต้หัวข้อ Women and Health in the Challenging World ผู้หญิงและสุขภาพในโลกที่แปรเปลี่ยนเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกแพทย์สตรีของไทยได้นำเสนอผลงานความรู้วิชาการงานวิจัยที่ใช้แก้ปัญหาสุขภาพและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพผู้หญิงของประเทศไทยและต่างประเทศตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยสูงอายุ นอกจากจะมีการอภิปรายในหัวข้อต่างๆอาทิผู้หญิงและสุขภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การบริหารสาธารณสุขในภาวะวิกฤตและอุบัติภัยภาวะผู้นำสตรีด้านสุขภาพในโลกที่ท้าทายแล้วยังจัดนิทรรศการตามรอยพระบาทเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาด้วย
พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดทั้งวันในวันนี้ที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราชได้มีประชาชนคณะบุคคลทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด นำแจกันดอกไม้ตลอดจนสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมกับถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงมีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน อาทิชมรมผู้สูงอายุจากวัดสุวรรณวิจิตรตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ จากตำบลทุ่งนางงามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ศาสตราจารย์พอลเวลลิงอธิการบดีมหาวิทยาลัยวุลลองกองประเทศออสเตรเลีย และเครือข่ายศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยวุลลองกองประเทศไทย ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี ชมรมผู้สูงอายุไทยเก๊กภูเขียวอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ชมรมผู้สูงอายุตำบลแม่รำพึงอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อาสาสมัครตำรวจบ้านสถานีตำรวจภูธรอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ชมรมทหารกองหนุนจังหวัดชลบุรีมูลนิธิอาสาบรรเทาภัยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยสรินเขตพญาไทคณะกรรมการชุมชนศาลเจ้าพ่อเสืออำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเขตปทุมวัน พระนิพนธ์ทิตาสีโลวัดยูปารามจังหวัดยะลา พร้อมด้วยชมรมผู้สูงอายุ โปและชุมชนคูหามุกอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะพักสักครู่ช่วงต่อไปรับชมเก็บตกกับคุณอภิสรานุตยกุลวันนี้คุณชาญชัยกายสิทธิ์และดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ